ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบอย่างแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน JNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 24 กุมภาพันธ์ 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามทั้งหมดถึง 10 คู่ครับ และ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน JNBA ครับ คู่แรกออร์แลนโดเมจิกเจอกับวอชิงตันวิซาร์ดคู่ที่ 2 คลิฟแลนด์คาวเลียดวลกับเมมฟิสกริซลี่ครับ และคู่สาย9โมงครึ่งมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟดวลกับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ ไปที่คู่แรกกันเลยครับออร์แลนโดเมจิกครับ วันนี้เปิดสนามแอมเวย์เซ็นเตอร์ต้อนรับพ่อมดวอชิงตันวิซาร์ดโดยเจ้าบ้านเมจิกแล้วนี้ประกอบไปด้วยเปาโลแบนเคโรแฟรงค์วากเนอร์ครับโคแอนโทนีเคนตาเวสคาเวลโป๊ปและโกกาบิตัสเซ่ตัวเจ็บมีแค่จาเลนซักเท่านั้น ส่วนทีมเยือนวอชิงตันวิซาร์ดนำโดยจอร์แดนพูครับเคชอนจอชไบเลโคลิบาลีคาลตันคาริงตันและอเล็กซาเป็นเซนเตอร์ครับโดยวอชิงตันวิซาร์ดมีตัวเจ็บหลายคนไม่ลงสนามคริสมิดเดิลตันและก็มาคัสสมาร์ทครับ โดยผลงานในซีซั่นนี้เมจิกดูเหนือกว่าเยอะครับรั้งอันดับ 7 ในสายตะวันออก ส่วนวอชิงตันวิซาร์ดรั้งอันดับบ๊วยในสายตะวันออกครับ และ 5 เกมหลังสุดก็แพ้รวดครับ และด้วยเกมรับที่ดีของออร์แลนโดเมจิกครับในซีซั่นนี้เสียแต้มแค่ 105.5 แต้มต่อเกมเท่านั้นครับ คาดว่าเกมรุกของวอชิงตันวิซาร์ดที่ไม่ได้ดีเด่นอะไรครับวันนี้บุกมาเยือนแอมเวย์เซ็นเตอร์น่าจะเจาะออร์แลนโดเมจิกไม่เข้าครับ แล้วก็ทำให้แนวโน้มสกอร์รวมของทั้งสองทีมครับน่าจะออกมาในสกอร์ค่อนข้างต่ำ เปิดมา 217 วันนี้น่าจะไม่ถึงยืนฝั่งต่ำในคู่เมจิกเหมือนเดิม โดยคู่ที่ 2 คลิฟแลนด์คาวาเลียครับทำศึกบิ๊กแมตช์กับเมมฟิสกริซลี่ครับ โดยคลิฟแลนด์นำโดยไดรุสการแลนและโดนแวนมิเชล เสริมด้วยแม็กซ์สตรูทอีวานโมบรีและจาเรตอาเลนครับ แต่ทางด้านจาเรตอาเลนกับไดรุสการแลนสถานะเป็น day to day ต้องเช็คตอนเช้า ส่วนเมมฟิสกริซลี่นำโดยจอมเหินหาวจาโมเรน เจ้าก้ามปูเดสมอนด์เบนครับ แล้วก็จาเรนแจ็กสันจูเนียร์เสริมด้วยแซกอีดี้และเจเลนเวลส์ โดยเกมบุกของคลิฟแลนด์คาวเลียครับ 122.8 แต้มต่อเกมครับ เท่ากับเมมฟิสกริซลี่เลยครับ 122.8 แต้มต่อเกม ซึ่งในเกมนี้ทุกสำนักต่างมองว่าเจ้าบ้านอย่างคลิฟแลนด์คาวเลียครับที่ชนะแบบรัวๆมาครับเป็นต่อเมมฟิส 5 แต้ม แต่วันนี้ผมว่าเสี่ยงเกินไปที่จะเลือกข้างเนื่องจากเป็นบาสที่ออกได้หลายหน้าครับ แต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนในเกมนี้ คือประสิทธิภาพเกมบุกหรือ offensive rating ครับ เปิดมา 248 ค่อนข้างจะสูงมาก แต่วันนี้ครับน่าจะเป็นบาสที่แลกกันครับ 248 น่าจะยืนฝั่งสูงแล้วผ่านได้ครับ ไปที่คู่ที่ 3 การพบกันระหว่างมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟดวลกับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ โดยเจ้าบ้านทิมเบอร์วูฟครับนำโดยแอนแมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับจอมเก๋าไมค์คอนลี่อเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ครับนาสรีดและจาเดนแม็กแดเนียลส์ โดยทิมเบอร์วูฟรั้งอันดับ 7 ในสายตะวันตกชนะ 31 แพ้ 26 ส่วนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมเต็งแชมป์ซีซั่นนี้ครับรั้งอันดับ 1 ในสายตะวันตก line-up นี้นำโดยทางด้านมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์เชดโฮมเกรนและไอเซียฮาเทนสไตน์ โดยทางด้านเจ้าบ้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ5เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 ส่วน OKC ครับชนะ 4 แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามเจอกันครั้งล่าสุดเหมือน OKC แพ้ทางทิมเบอร์วูฟครับ เกมนี้ผมจึงไม่ค่อยอยากให้เลือกข้างครับไปในแนวสกอร์สูงกว่า 228 น่าจะเชียร์สบายที่สุดในคู่นี้ครับ ก็ที่สนาม Target Center วันนี้ครับให้ไปยืนฝั่งสูง 228 น่าจะมีโอกาสมากที่สุดในเกมนี้ ไปสรุปทัศนะของจารย์เจทั้ง 3 คู่อีกครั้งครับจากบาสทั้งหมด 10 คู่ หน้าช่องจารย์เจ NBA ครับ 24 กุมภาพันธ์ 2025 คู่แรกออร์แลนโดเมจิกเจอกับวอชิงตันวิซาร์ดเกมนี้วิซาร์ดน่าจะเจาะเมจิกไม่เข้าครับ เล่นในแอมเวย์เซ็นเตอร์เกมรับถือว่าดีเด่น ต่ำกว่า 217 น่าจะเลือกฝั่งนี้น่าจะปลอดภัยครับ ส่วนคลิฟแลนด์คาวเลียดวลกับหมีครับ 248 วันนี้น่าจะอัดกันยับครับ ยืนฝั่งสูง และอีกหนึ่งคู่ครับทิมเบอร์วูฟดวลกับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เกมนี้ทิมเบอร์วูฟตัวไม่ครบครับ เกมรับน่าจะไม่เน้นเท่าไหร่ น่าจะแลกกันครับเกิน 228 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ